ธีรศิลป์แดงดาขึ้นปกสื่อบอลญี่ปุ่นหน้าประวัติศาสตร์บอลไทย สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับ ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสาร เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยสร้างเกียรติประวัติอีกเสี้ยวหนึ่งของวงการฟุตบอลไทย เมื่อได้ขึ้นปกภาพเดี่ยวนิตยสารญี่ปุ่นนิวฉบับล่าสุดประจำเดือนพฤษภาคม 63 แบบสุดเท่ไม่ต้องมีใครมาแจม ยังคงฮอตฮิตต่อเนื่องนะครับสำหรับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทย และดาวยิงจากแดนสยามของทีมชิมิสึเอสพลัสในแดนอาทิตย์อุทัยล่าสุดเจ้าตัวนะครับถูกจับขึ้นปกนิตยสารสโมสรฉบับประจำเดือนพฤษภาคม 2563 พร้อมร่ายประวัติอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวการเล่นฟุตบอลในช่วงที่ผ่านมา และเป้าหมายกับสโมสรในเจลีกซีซั่นนี้ สโมสรชิมิสึเอสพลัสทีมในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น จับมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยของทีมขึ้นปกนิตยสารของสโมสรประจำเดือนพฤษภาคม 63 ที่ใช้ชื่อ S Plus New ซึ่งเป็นแมกกาซีนสีสีสวยงามที่จัดทำขึ้นเพื่อเอานักเตะเด่นที่ได้รับความสนใจของแฟนบอลมาขึ้นปกทุกเดือน ส่วนเนื้อหาหลักด้านในร่ายประวัติการเล่นที่ผ่านมาของธีรศิลป์แดงดา รวมทั้งการให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงการมาร่วมทีมชิมิสึเอสพลัสและเป้าหมายของเจ้ามุ้ยนั่นเองกับสโมสรในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้แฟนบอลที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อนิตยสารที่มีธีรศิลป์แดงดาขึ้นปกประจำเดือนพฤษภาคมเล่มที่ 264 ได้ทางออนไลน์กับสโมสรชิมิสึเอสพลัสหรือรายละเอียด www.splus.co.jp มีราคาเล่มละ 320 เยน หรือประมาณ 87 บาทนั่นเอง ส่วนโปรแกรมฟาดแข้งของทีมชิมิสึเอสพลัสเตรียมเปิดบ้านสนาม IAI Stadium นิฮงไดระไอสุตะ รับการมาเยือนของนางโงย่าแกรมปัสเอสในวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคม 63 เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แฟนบอลชาวไทยสามารถติดตามชมถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube สยาม และช่อง 9 MCOT HD 30